ยี่สิบสี่แรง
ยี่สิบสี่แรงนะ
ครับผม เพราะว่าแบตนี่เราเราจะใช้คาไม่ได้ครับ มันเดี๋ยวก็เสื่อมถ้าไม่ถ้าไม่เราไม่ใช้งาน ปิกอัพก็เหมือนกัน นิดเดียว ฝาท้ายก็เปิดได้เปิด เปิดนี่
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับพรรธน์พลคนรากหญ้ายูทูบเบอร์สายลุยครับคลิปนี้ผมเดินทางกลับบ้านครับที่จังหวัดอุตรดิตถ์ครับระหว่างที่ผมเดินทางจากจังหวัดพิษณุโลกไปที่จังหวัดอุตรดิตถ์ครับกับถนนหมายเลขสิบเอ็ดนะครับ มุ่งหน้าสู่ภาคเหนือ ผม ผ่านมาเห็นที่นี่ครับเห็นสิ่งดีๆสิ่งที่ เอฟ ซี หลายๆท่านกำลังตามหานั่นก็คือเครื่องมือทางการเกษตรก็คือรถเกี่ยวข้าวนะครับช่วงนี้ใครๆก็อยากมีรถเกี่ยวข้าวเป็นของตัวเองนะครับเพราะว่าขี้เกียจจะไปจ้างคนอื่นหรือว่าขี้เกียจจะไปรอคิวคนนั้นคนนี้คันนั้นคันนี้นะครับถ้ามีเป็นของเจ้าของเราจะไปเกี่ยวเมื่อไหร่ก็ได้นะครับมิหนำซ้ำถ้าเรามีเวลาเราสามารถที่จะเอาไปรับจ้างคนอื่นอีกก็ได้นะครับคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาดูรถเกี่ยวข้าว นะครับรถเกี่ยวข้าวนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับเป็นของนอกแล้วทีเนี้ยบางคนก็บอกว่าไม่ไม่ชอบของไทยอยากเล่นของนอกบ้างเดี๋ยวผมจัดให้คลิปนี้ครับเป็นมิตซูบิชินะยี่ห้อมิตซูบิชินะครับทุกคนนะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูกันนะครับว่ามันเป็นอย่างไรมันเรื่องราวมันเป็นยังไงอ่าอะไรเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปคุยกับ เจ้าของเจ้าของเขาเลยแหละนะครับว่า ทำไมเขาถึงขายสาเหตุอะไรเขาถึงขายนะฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวก่อนอื่นก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยโอ้โหนี่มีมีทักทายอันนี้อันนี้เจ้าของใช่ไหมน่ะไม่ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมไป พาทุกคนไปรับชมกันเลยครับไปไปกันเลย รถคันนี้เดี๋ยวทักทายกับคุณพี่ก่อนสวัสดีครับคุณพี่ครับ
ครับสวัสดีครับผม
พี่แนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรฮะ
ผมชื่อหมึกครับเนี่ย
พี่หมึกเนาะขออนุญาตเรียกพี่หมึกกันแล้วกัน
ครับผม ครับ
เอ๊ะพี่หมึกไมค์ของพี่หมึกมันชัดหรือเปล่าล่ะแบตหมดหรือเปล่า โอ้แบตไม่มีแบตไม่มีมาดูใหม่ไมค์ไม่มีอะเดี๋ยวดูเช็คไมค์ดูก่อนเมื่อกี้ผมว่าผมก็เช็คเลยนะ ปั๊บกดปุ่มแดงมันมันแดงทั้งสองมันแดงคู่แสดงว่ามันไม่ดีอะ เอาเดี๋ยวเอาผมเอาไมค์นี้ดีกว่าเดี๋ยวไมค์ตัวเดียวเดี๋ยวเอาแบบ สัมภาษณ์เอาแบบถ้าผมพูดก็ผมเอาไมค์ไว้ใกล้ใกล้ตัวนะครับถ้าสัมภาษณ์พี่หมึกแล้วก็จะเอาไมค์ไว้ใกล้ๆพี่หมึกกันแล้วกันเสียงมันจะได้ได้ยินชัดเจนนะครับที่นี่ที่ไหนครับพี่
ครับ ตำบลทับปีเชียงครับ
ตำบลทับยายเชียง
ครับ อำเภอพรหมพิราม
อำเภอพรหมพิรามจังหวัด
พิษณุโลกครับ
พิษณุโลกนะก็อยู่ติดถนนเส้นจาก พิษณุโลกไปอุตรดิตถ์หมายเลขสิบเอ็ดเลยเนาะ
ครับ ใช่ครับ
คันนี้ผมเห็นจอดขายมาตั้งตั้งนานแล้วเนี่ยกี่ปีแล้วพี่
ครับ ประมาณสามปีแล้วครับเนี่ย
สามปี
ครับผม
มีลูกค้าแวะมาดูไหม
มีครับเนี่ยครับ
มีแต่ว่าไม่จบ
ครับ
ไม่ไม่ถูกใจหรืออะไรยังไง
ไม่ไม่ทราบเหมือนกัน
<laughs> คันนี้เดิมทีนี่เป็น สาเหตุอะไรถึงซื้อมาครับพี่
ผมจะซื้อมาเกี่ยวข้าวของตัวเองและข้าวไรซ์เบอร์รี่อะครับเนี่ย
อ๋อทำพี่ทำข้าวไรซ์เบอร์รี่เหรอ
ใช่ครับทำทำไรซ์เบอร์รี่ห้าไร่มะลิห้าไร่แล้วตอนนี้เราไปจ้างเขาว่ามันต้องล้างตู้ไงเพราะข้าวไรซ์เบอร์รี่มันปนไงครับเนี่ย
อ๋อ อ๋อ นี่คันนี้คือไม่เคยรับจ้างใครเลย
ไม่เคยแล้วซื้อมาเกี่ยวของตัวเองโดยเฉพาะเลยครับเนี่ย
ซื้อมาเกี่ยวของตัวเองโดยเฉพาะ
ปีหนึ่งเกี่ยวข้าวได้สิบไร่แค่นั้นแหละครับแล้วเสร็จแล้วก็จอด
จอดเฉยๆ
ครับไม่เคยทำ
ไม่ได้จอดในบ้านนะ จอดขายนี่เลยนะ
ครับจอดวางไว้ที่ตรงนี้นะครับเนี่ยครับ
จอดนี่แหละอ๋อ
ก็ที่หน้าบ้านเนี่ยแหละครับเนี่ย
แล้วแล้วทำไมพี่ถึงขายครับ
ผมว่ามันใหญ่เกินครับอยากจะได้ตัวเล็กกว่านี้ครับเนี่ยมันใหญ่เกินความจำเป็น
อ๋อ ก็คือพี่มีนาแค่สิบไร่
ใช่ครับ
จะเกี่ยวของตัวเองแต่เนี้ยพี่ซื้อแบบไอ้ไอ้นี่อะไรมิตซูบิชิ เอ็มซี
ครับ
สองหนึ่งศูนย์ จี
ครับ
รุ่นผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ อันนี้เป็นของนำเข้าจากญี่ปุ่นหรือเปล่าครับพี่
ครับญี่ปุ่นเลยครับเนี่ย
ยี่ห้อมิตซูบิชิ
ครับ
พี่ซื้อมาเท่าไหร่ครับคันนี้
ตอนนี้ซื้อมาสองแสนครับเนี่ย
ซื้อมานานกี่ปีแล้วครับ
สามปีแล้วครับ
สามปีแล้วเหรอ
ครับประมาณสามปี
โอ้สามสามปีสามสี่ปีแล้วประมาณนี้เนาะ
ครับ
โอ้นี่ก็คือสาเหตุที่พี่เขาจะขายก็คือว่ามันใหญ่เกินความจำเป็นเพราะว่าพี่แกไม่ได้เอาไปรับจ้างนะครับ
ครับ
คือมีนาแค่สิบไร่ จุดประสงค์ก็คือแค่เกี่ยวข้าวไรซ์เบอร์รี่กับข้าวมะลินะถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเราจ้างคนอื่นมาหรอพี่
คงไม่ค่อยมาให้อะครับเนี่ยเพราะว่ามันติดคิวเยอะแล้วเราเราทำนาน้อยอย่างเงี้ยครับเนี่ย
อ่า อ่าแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ
คือต้องล้างตู้ให้เราครับ
อ๋อ
ถ้าไม่ล้างตู้ข้าวไรซ์เบอร์รี่มันก็จะไปปนกับข้าวมะลิ
ครับ
พอสีเข้ามาแล้วมันจะเป็นแบบสีดำกับสีขาวมันปนกัน
ขาวดำ ขาว เป็นข้าวผสมเลยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อนี่
ลูกค้าเขาก็เลยติตรงนี้ไง
อ๋อ นี่คือเหตุผลของพี่นะครับ
ครับ
โอ้มิตซูบิชินะครับทุกคนครับ นี่สภาพยังใหม่อยู่เลยนะเนี่ย
ครับก็ปีนึงเกี่ยวข้าวแค่สิบไร่แล้วก็จอดไม่เคยทำอะไรเลยครับ
อย่างนี้เขาเรียกกี่แถวพี่
อันนี้สามแถวครับ
นี่เขาเรียกสามแถวเนาะ
ครับสามแถวเนี่ย
อ๋อเขาดูตัวหน้าตั้งใช่ไหมสามแถว
อ่าดู ดูดูดูหัวดูดิครับเนี่ยสามแถว
อ๋อ สามแถว อันนี้เกี่ยวมาใหม่ๆหรือเปล่าพี่เนี่ยหรือปีนี้ปีนี้ได้เกี่ยวยัง
ปีนี้ยังเลยครับเนี่ย
อ๋อยังใช่ไหม
รอพฤศจิกาเนี่ยครับเดี๋ยวจะเกี่ยวนะครับเนี่ย
ว่าสตาร์ทติดไหมน่ะ
ติดครับแต่ว่าโมแบตผมไม่ได้มาผมถอดเอาไปไว้ใส่ปิกอัพ
อ๋อ เดี๋ยวถ้างั้นโอ้ทำไงสตาร์ทให้ลูกค้าดูนะว่ามันสตาร์ททีเดียวติดเงี้ย
อ๋อมันต้อง
ต้องแกแกเอาจากปิอัพ
ครับต้องไปเอา
แต่คือมันติดแน่นอนอยู่แล้ว
ติดติดครับแน่นอนรับประกันครับอะเพราะใช้ทุกปีครับ
อืม เพราะว่า ยังไม่ถึงฤดูเก็บเกี่ยวของนาของพี่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ อันนี้
ถ้าเกิดผมจะเกี่ยวข้าวผมก็เอามาแบตมาใส่แล้วก็สตาร์ทก็ไปได้เลยครับเนี่ย
ครับ อ๋อ คือเกี่ยวเสร็จก็ถอดมาแบบใส่รถยนต์
ครับเพราะว่าถ้าคาไว้ปุ๊บมันจะเสียไงโมแบตนะครับปีหนึ่ง
อ๋อ พี่หลักการมันคล้ายๆกับไอตัว เจ สาม ตัว เจ สาม หรือเปล่า เอส อาร์ เจ สาม อ่ะ คล้ายๆกันเนาะ
คล้ายๆกันนะครับเนี่ยคือคือหนีบมาแล้วส่งแล้วก็
เนาะเออ อ่าหนีบมาแล้วส่งไอตัวนี้ตัวตี
มามามาเป็นลูกตีข้าวครับตีตีได้ข้างนี้ครับเนี่ย
ไอตัวนี้ตีตีข้าวออกจากจากรวง
ครับ
ตีรวงออกจากต้นข้าว
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า โอ้มันก็เหมือนกันอะฮะ
เหมือนกันครับระบบ
เพียงแต่ว่ามันขนาดแค่นั้นเองเนาะ
ใช่ครับเพียงแต่ขนาดมันใหญ่กว่าแล้วแล้วแล้วมีถังเก็บข้าว
ขนาดมันใหญ่กว่า อ๋อ ไอคันนี้รู้สึกมันมีสวิงนะพี่
มีสวิงครับหมุนอันนี้ยกได้แล้วก็หมุนซ้ายขวาได้ครับ
อ๋อสวิง อ๋อหมุนซ้ายขวาด้วย
ครับ
เราไม่ต้องใส่ถุงเนาะรุ่นนี้
ไม่ไม่ต้องอะครับก็คือพ่นใส่รถกระบะได้เลยครับเนี่ย
ครับ ใส่ พ่นใส่รถกระบะรถหกล้อได้เลย
ครับ อันนี้เครื่อง
โอ้เสียดายสตาร์ทสตาร์ทโฟนไม่ได้
เนี่ยครับหม้อแบตมันอยู่
แท็กยังสวยอยู่เลยอ่ะ
หม้อแบตอยู่นี่ครับเนี่ยตัวแบตต้อง
อ๋อพี่พี่แกถอดหม้อแบตออกไปใส่รถยนต์นะครับเพราะว่าปีนึงจะใช้ทีนึงก็ยังว่าแหละถ้าใส่หม้อแบตไว้มันก็หม้อแบตมันจะเสื่อม
ครับ ครับเนี่ยดูเครื่องเนี่ยครับเนี่ย
อ๋อดูเครื่องเครื่องกี่สูบพี่
เครื่องสามสูบครับ
เป็นของมิตซูบิชิเลยนะ
ใช่ครับมิตซูบิชิ
นี่ โอ้โห เครื่องสามสูบนะครับ ระบบโอ้โหผมจริงๆผมอยากจะให้พี่อ่าลองทดสอบให้ให้ลูกค้าได้ให้ เอฟ ซี ได้ดูเนาะว่า มันขยับเขยื้อนได้ระบบการทำงานมันเป็นอย่างไรเนาะพอดีว่าแบตเตอรี่มันอยู่ในรถยนต์อ่ะมันก็แล้วผมก็ไม่ได้คุยกับพี่เขาไว้ก่อนนะครับว่าจะมารีวิวรถพี่เขาอะไรเงี้ยพอดีขับรถผ่านมาก็เห็นก็เลย แวะรีวิวเผื่อว่าอาจจะมี เอฟ ซี ท่านใดที่ ที่ใจถึงที่จะซื้อไปใช้หรือว่าซื้อไปรับจ้างก็ได้เออพี่คันนี้ขายพี่ขายเท่าไหร่เนี่ยซื้อมาสองแสนอะ
ผมก็สักแสนห้าครับเนี่ยแสนห้า
แสนห้านะ
ครับผมขอขาด
แสนห้าก็จะขายแล้วนะ
ขาดทุนห้าหมื่นครับ
โอ้ซื้อมาสามปีขาดทุนห้าหมื่น
สามปีครับ
นี่พี่สามปีถ้าพี่กับถ้าเกิดว่าพี่ไม่ซื้อมาเนี่ย ไม่รู้ว่าสามปีพี่ขาดทุนไปสามห้าไอ้ห้าหมื่นละ สิบไร่ไปจ้างเขาเกี่ยวแล้วตกเท่าไหร่ปีหนึ่งอะ
ไร่หนึ่งก็เกี่ยวไร่ละห้าร้อยครับ
สิบไร่ก็ห้าพัน
สิบไร่ก็ห้าพัน
นี่พี่ซื้อมาสามปี
ครับ
หมื่นห้าถ้าไปจ้างเขาหมื่นห้าแต่นี่พี่ซื้อมา
ครับ แต่มัน
ขายตั้งห้าขาดทุนตั้งห้าหมื่นเลยนะ
แต่มัน มันยากตรงที่ว่าเขาไม่ค่อยมาให้เราอะครับเนี่ย
อ๋อ
คือนาน้อยหนึ่งเขาไม่ค่อยมาแล้วเขาจะมองแบบนายี่สิบไร่สี่สิบไร่ขึ้นไป
อ๋อครับครับอืมนะเข้าใจแล้วก็คือ
อย่างเงี้ยครับเนี่ย
อ่ารถใหญ่อะมาเขาต้องขึ้นรถเทรลเลอร์
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ครับขนาดมาข้างๆกันถ้าไม่ลงคิวไว้เขาก็ไม่เกี่ยวให้ครับ
ขึ้นรถย้ายอะไรทำนองนั้นเนาะ อ๋อเป็นอย่างนั้นไปอีกโอ้
ครับเลยเจ็บใจตรงนี้นะครับ
ปัญหาปัญหามันตรงนี้เนาะ
ครับ
โอ้โห
ทุกอย่างใช้ได้หมดแล้วครับระบบใช้ได้หมดเพียงแต่ไม่ไม่
ใช้ได้หมดนะยืนยันได้เลยเพียงแต่ว่าอ๋อ
ครับ ทางทางบนดอยบนอะไรอย่างเงี้ยทางเหนือหรือทาง
นานานาเล็กๆอะเนาะ
ครับครับนาเล็กๆบิ่งละบิ่งละไล่บิ่งละสองงานสามงานอะไรอย่างเงี้ยครับพอรถใหญ่เขาไม่เอาให้อะครับเนี่ย
นาเล็กๆอะ อ๋อมันหมุนตัวง่าย อ๋อใช่ใช่ บางทีบางคนเขาเขาเห็นเขาเห็นแบบเล็กกว่านี้เขาอยากได้เล็กอีกบางคนเขาไม่อยากไปรับจ้าง
ใช่
อย่างอย่างพี่อ่ะมีบอกมีสิบไร่เงี้ยอยากเอามาเกี่ยวของตัวเอง
ครับ เกี่ยวเกี่ยวของตัวเองเลยอย่างเงี้ยครับ
เกี่ยวเสร็จก็ทำความสะอาด
จอด
เก็บไว้จอดปีหน้าค่อยว่ากันใหม่อย่างนั้นอ่ะ
ครับ ใช่ ใช่
ใช้ได้เป็นสิบปี
ครับ
นะใช้ได้เป็นสิบปี แบตเตอรี่แล้วก็คว่ำไว้ซะถ้าเกิดไม่งั้นก็เอาไปใส่รถยนต์ไว้
เอาไปใส่รถไถครับเนี่ยเอาไปใส่รถไถรถไถมีสองคันครับเนี่ย
อ๋อครับ อันนี้มันบรรทุกได้เท่าไหร่พี่
อันนี้ ห้าสิบถังครับเนี่ย
ห้าสิบปิ๊บเนาะ
ครับ
ไอ้ห้าสิบถังเนาะ
ก็คือห้าร้อยห้าร้อยโลครับเนี่ย
ห้าร้อยกิโล
ครับห้าร้อยกิโล
ห้าร้อยกิโลถ้าเกิดว่าก็ สองอุ้มเนี่ยก็ปีอัพหนึ่ง
ไอ้สองสองอุ้มก็เกียนหนึ่งก็ตันหนึ่งครับเนี่ย
ตันตันหนึ่งเนาะปีอัพที่มีกระบะนี่ก็คือได้ได้เนาะ
ครับ ได้เลยครับได้เลยครับ
โอ้ นะนะครับทุกคน ก็ถ้าใครที่ คิดว่าอยากจะได้ไว้นะครับแกซื้อมาสามปีเองนะ ถ้าสามปีเกี่ยวไปแค่ปีละสิบไร่สามปีก็แค่สามสิบไร่เองครับ ทุกคน ไม่โทรมครับ บอกเลยว่าไม่โทรมนี่ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยเอ่อตัวอันนี้เขาอันนี้เขาเรียกอะไรไอตัวตัว กวักหญ้า
โคน วักข้าวครับวักข้าวขึ้น
ตัวตัววักวักข้าวนะ
วักข้าวขึ้นครับใช่ครับ
เนี่ยยังยังใหม่อยู่เลยนะครับ คือสภาพยังดีอ่ะยังไม่หักไม่อะไรเลย
ฟันฟันยังไม่บินอะไรเลยครับเนี่ยยัง
ฟันเฟินไม่มีไม่มีบิดนะ
มีแต่เล็บยิบยิบอย่างนี้เองธรรมดา
อ่าเพียงแต่ว่าจอดไว้ตากแดดตากลมมันก็เลยดูจะออกจะ นี่สักนิดหนึ่งนะ อันนี้พี่แกแกะออกนะนี่
ใช่ครับผมต้องแกะเพราะว่าเวลานั้นหนูมันจะเข้าไปกัดสายไฟไงแล้วทีนี้แมวมันจะได้เข้ามา
แกะออก อ๋อใช่ใช่ใช่ อ๋อถ้าไม่แกะนี่หนูเข้าไปเนี่ยหนูกัดสายนู้นสายนี่เราไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเลยเนาะ
ใช่ครับต้องเปิดเปิดเข้าไว้แล้วก็ให้แมวมันเข้ามามาได้ครับ
อ๋อ โอเคสมมติว่าพี่ถ้าสมมติว่าถ้ามีคนชมคลิปนี้อยู่น่ะ อยากจะโทรมาถาม สอบถามราคาหรือว่าอะไรยังไงจะ มาต่อรองอะไรก็มีเบอร์โทรพี่เบอร์โทรอะไรครับ
อ๋อศูนย์เก้าห้าครับ สี่หกสามสามสองเก้าเก้าครับ
ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก สาม สาม สอง เก้า เก้านะครับหมายเลขของโทรศัพท์ของพี่เขาเดี๋ยวผมจะลง หมายเลขโทรศัพท์ไว้ใต้คลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้า โทรสอบถามพี่ไม่ติดโทรมาหาผมก็ได้ที่พัดพลคนรากหญ้าครับศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า เก้า เก้า ห้า สี่ เก้า แปดนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำให้นะครับทุกคนครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพัดพลคนรากหญ้าด้วยนะครับมีอะไรที่สิ่งดีๆนะฮะ กดกระดิ่งไว้เลยนะครับถ้าผมอัพปุ๊บ คลิปจะเด้งไปที่โทรศัพท์ของท่านแล้วท่านจะได้เห็นก่อนใครจะได้ตัดสินใจเป็นตัวเลือกก่อนใครนะครับขอบคุณทุกทุกท่านนะครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ผมและพี่หมึกต้องจากลาทุกคนไปด้วยเวลาเพียงแค่นี้สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ